นะโมสัมมาสัมพุทธานัง ปารามัตถทัสสีนางศีลาธิคุณปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย สถานีชาวศิวิไลวันนี้ก็มา กล่าวมังคลัตถทีปนีตอนที่ยี่สิบแปด เมื่อวานนี้ นะก็ เป็น บุพเพกตบุญญาตากถา กล่าวถึงการ เป็นผู้มีบุญอันกระทำไว้แล้วในการก่อน เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับหมูนะสุกร ที่ได้แก้วมณี ซึ่งเป็นการแสดง ภาวะที่บุคคลที่มีบุญกระทำแล้ว เมื่อได้ สิ่งที่เหมาะสมที่สมควร นะที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพ ก็จะมีความสุขนะ แต่ถ้า ไม่มีบุญกระทำไว้ ถึงแม้จะได้ วัตถุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพ ก็ประสบความทุกข์ เหมือนกับดาบส สามท่าน แล้วก็หมูนะ ได้ของดี แต่ก็เผลอ ไปอวด ไปแสดงให้ บุรุษ ที่อยู่ในกาสีรัฐ นะ รับรู้ ปรากฏว่า ก็ไม่สามารถจะรักษาไว้ได้นะเพราะว่า ในโลกนี้ คนที่ อยากได้มีนะแล้วเขาก็ชิงไป พร้อมกับชีวิตตัวเองก็ ต้องตาย นะไม่ว่าจะเป็นหมู ไม่ว่าจะเป็นฤาษีสามพี่น้อง เราเห็นแล้วว่านี่คือ ของดี มีมาแล้วก็อย่า ไปอวด อย่าไปให้ใครรู้นะเพราะคนในโลกนี้ เราไม่รู้ว่า คนที่มีความโลภในสิ่งที่เรามี มาแย่งชิงเราไปแล้วก็ทำลายชีวิตของเราได้ด้วยนะ นี่คือ เรื่องราวเกี่ยวกับ หมูหรือสุกรที่ได้แก้วมณี อ้าวต่อไปนะ นี่เป็นเรื่องราวที่พระอาจารย์สิริ มังคลาจารย์ท่าน ประมวลไว้ นะให้พวกเราได้ฟังเมื่อยุคสมัย พุทธศักราช สองพัน ห้า สองพันหกสิบเจ็ด นะคือห้าร้อยปีที่แล้วนะท่านอยู่ที่นครเชียงใหม่นะท่านสิริมังคลาจารย์เนี่ย เอามาฟังต่อไป สาวัตถิยังกิเรโกสิรี ลักขณะพรหมโนปฏิวัสติ ได้ยินว่าณพระนครสาวัตถีเนี่ยมีพราหมณ์ผู้ รู้ลักษณะสิริอยู่อาศัยนะ คนหนึ่งนะ โซเอกาทิวาสัง อายังทุกขโตหุตวาปุณะอิสโรชาโต ยันนูนาหังตัสสะสิริงเทเนตวาคัจชัยยันติจินเตตวา อนาดาบินดิกัสสะการังอาคามาสิ ว่าหนึ่งพราหมณ์ที่รู้ลักษณะสิริเนี่ย คิดว่า อนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยตกยากแล้วกลับมาเป็นใหญ่อีกฉะไหนหนอเราจะลักสิริ ของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนั้นไป นะพึงไปลักนะพึงไปลักเอามานะฉะไหนหนอเราพึงลักสิริของอนาถบิณฑิกาเศรษฐีแล้วพึงมา ก็ไปยังเรือนของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เศรษฐิสาปนะสัพพัสเสโตโสตะสังคปติภาโคกุกกุโต สุวรรณปัญชเรทัปปิโตอัติ ตัสสะจูลายังซีรีปฏิทาสิ ก็เศรษฐี มีไก่ ขาวปลอดนะไก่ขาว มีส่วนเหมือนกับสังขัด นะซึ่ง ให้อยู่นะพักไว้นะที่กรงทอง สิริตั้งอยู่ที่หงอนของไก่นั้น พระมโนตถากันตวาเศรษฐินากาตะสกการสัมปันโน กิมัตทัง อากาโตสีติปุตโธ กัตถนุโคสิรีปฏิทิตาติโอโลกยมาโน กุกกุตะ จูลายันติยตวา อาหังมหาเศรษฐิ ปัญจมานวะสเตมันเตวาเจมิ อากาลราวี อากาละ ราวิ่งเอกังกูตังนิสายะ เตจะมยัญจะกิลมามะ อายัญจะกิระกุกุโตกาลราวี อิมัสสทายะอากาโตมิเดหิเอตันติอาหะ พราหมณ์ไปในที่นั้น มีสักการะและการนับถือ ที่เศรษฐีกระทำ เมื่อเศรษฐีถามว่าท่านมาเพื่ออะไร ก็ กล่าวบอกว่า ก็รู้นะ พราหมณ์รู้ว่า นะเมื่อมองดูว่าสิริอยู่ตรงไหนเนาะก็รู้ว่าสิริอยู่ที่บนหงอนไก่ จึงกล่าวว่ามหาเศรษฐี ข้าพเจ้านี่บอกมนกับมานพห้าร้อย เพราะอาศัยไก่ตัวหนึ่งที่มันขันไม่ตรงเวลา ทำให้มานพและ ข้าพเจ้าลำบาก ได้ยินว่านะก็ได้ยินว่าไก่ตัวนี้ขันตรงเวลา ข้าพเจ้ามาเพื่อประโยชน์แก่ไก่ตัวนี้ขอท่านจงให้ไก่ตัวนี้แก่ข้าพเจ้า คณะพรหมณะเทมิเตกุกุตันติ นะอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบอกว่าพราหมณ์จงรับเอาไป เราให้ไก่นี้แก่ท่าน เทมีติจะวุตตคเนเยวะสิรี ตัสสะ จุลาโตอปะคันตวา อุสิสเกทัปปิตมณิมิปฏิทาสิ ก็ในขณะที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีกล่าวว่าเราให้เท่านั้นแหละสิริ ก็หายไปจากหงอนไก่ตัวนั้น แล้วไปตั้งอยู่บนแก้วมณีที่อยู่บนหัวนอน พระมโนตังยตวามณิปิยาจิพราหมณ์ทราบข้อนั้นก็ขอแม้แก้วมณี มานิงเทมีติวุตตคเนเยวะสิริคโตติครีตโตอปคันตวาอุสิสเก ทัปปิตะ อารักขยัตติยังปฏิทาสิ ในขณะที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีกล่าวว่าเราให้แก้วมณีเท่านั้น สิริก็หายไปจากตรงนั้นนะ ไปตั้งอยู่ที่ ไม้เท้าอารักขาที่ตั้งไว้บนหัวนอน โสตังยัตตวาตังปิยาจิ พราหมณ์ทราบข้อนั้นก็ขอแม้ไม้เท้านั้นอีก เทมีติวุตตกเนเยวสริตโตอปคันตวาปุญญลักขณะเทวิยานามะเสถิโน อังคะมเหสิยาสีเสปฏิทาสิ ในขณะที่อนาถบิณฑิกาเศรษฐีกล่าวว่าเราให้เท่านั้นแหละสิริก็หายไปจากที่นั่น ไปตั้งอยู่บนศีรษะของอัครมเหสีของเศรษฐีชื่อว่าปุญญลักขณาเทวี พระมโนตังยัตวาอาวิสัชชิยัง พันดัมเมตัง ยาจิตุงปีนัสกโกมีติจินเตตวาเศรษฐิสยถาภูตังอาจิกิตวา นาสกาตวะสิรีเทเนตุงตวะสันตกังตเววะโหตูติวัตวาปักกามิ พราหมณ์ทราบข้อนั้น คิดว่า นี้เป็น บัณฑะที่ไม่พึงสละ เราไม่อาจแม้เพื่อจะขอได้จึงบอกเรื่องตามเป็นจริงแก่เศรษฐี แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจเพื่อลักสิริของท่าน ของไม่อยู่ของท่านก็จงเป็นของท่านนั่นแหละแล้วก็หลีกไป สิรินามะอิสรอิสริยัง ยังสันทายะเทวตาสังยุตเตวุตตังภควตาสิริ โภคานมาสโยติ ความเป็นใหญ่ชื่อว่าสิริที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในเทวตาสังยุตนะหมายถึงนะตรัสไว้ในเทวตาสังยุตว่าสิริโภคานมาสโย สิริเป็นที่อาศัยของโภคะทั้งหลาย สิริติอิสริยังคำว่าความเป็นใหญ่ชื่อว่าสิรินะสิริชื่อคือความเป็นความเป็นใหญ่ชื่อว่าสิริ อาสโยติอวัฏฏฐานังคำว่าอาสโยก็คือที่เป็นที่อยู่ อิสริเยหิ อภิภูมุขีภูเตทัลลโตปิจัลลโตปิโภคาอาคัจฉันติเยวะด้วยว่า ครั้นเมื่อความเป็นใหญ่มีอยู่ตรงหน้าโภคะทั้งหลายย่อมมานั่นเองแม้จากทางบก แม้จากทางน้ำ เตเนตังวุตตันติ ตัปพันนายาตัปปันนายังวุตตังข้อนั้นกล่าวแล้วเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงกล่าวข้อนั้นไว้แล้วนี่เป็นอรรถกถานะ กล่าวไว้ในอรรถกถาของ ในเทวตาสังยุตนั้น ตัสมาสาปุญญานุภาเวนะอิจฉติเพราะฉะนั้น สิรินั้นย่อมสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งบุญ สาเปทะปุญญสัมปติ ปุญญภาละเมวะ โดยความหมายสิรินั้นก็คือบุญญสมบัติ ก็คือกำลังแห่งบุญนั่นเอง ตัสมา อัปปปุญโญปเรหิทินนัมปิสีริงคเหตุงนาสักขิเยวาติ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีบุญน้อย ไม่อาจแล้วนั่นเองเพื่อจะรับสิริแม้บุคคลเหล่าอื่นให้แล้ว สิริโจรวัตถุ เรื่องโจรที่รักสิรินะจบลงนะนี่เกี่ยวกับการ ขโมยสิรินะจะลักสิริก็ลักไม่ได้เพราะว่าสิริอยู่กับคนที่มีบุญ ตัสมิงปนะปะกันเตเศรษฐีเชตวนังคันตวาสพังวัตถุอาโรเจสิ ก็แลเมื่อพราหมณ์นั้นปลีกไปแล้วเศรษฐีก็ไปยังพระเชตวันทูลบอกเรื่องทั้งปวงแก่พระบรมศาสดา สัทธานาโคคปติ อิทาเนวะอัญเยสังสีรีอัญญถะคัจฉติ บุเพปิอัปปปุญโย หิ อุปาทิตะสิรีปนะ ปุญญวันตานเมวะปาทมูลัง คตาติวัตวาเตนะยาจิโตอติตังอาหาริ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนข้าบดีสิริของบุคคลเหล่าอื่น ย่อมไปในที่อื่นในการบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในการก่อน นะก็แม้ในการก่อนสิริที่บุคคลผู้ไม่มีบุญ นะบุคคลผู้มีบุญน้อยให้เกิดขึ้นก็จะไปยังบาทมูลของบุคคลผู้มีบุญนั่นเอง นะของเหล่าบุคคลผู้มีบุญเท่านั้น อันเศรษฐีอาราธนาแล้วทรงนำเรื่องอดีตมาแล้ว อาตีเตภาราณสียังเอโกกัตถหารโกอโหสิ ในอดีตกาลณเมืองพาราณสีมีคนหาฟืนอยู่คนหนึ่ง โซเอกทิวาสังอรัญญาทูทารุณิอาหารันโตเวลายัง นครทวารังปาปุนิตุงอาสโกนโต สายังเอกสมิงเทวกุเลนิปัจฉิ ในวันหนึ่งบุคคลผู้หาฟืนนั้นเมื่อจะนำฟืนมาจากป่า ไม่อาจเพื่อจะทันประตู เมืองในเวลาได้ก็เลยนอนอยู่ที่ เทวสกุลแห่งหนึ่งนะตอนเย็น นอนที่ศาลนะเนาะง่าย เทวกุลเลวิสัทธาปิพหูกุกุตา ตัสสาวิทุเรเอกัสมิงรุเคสยิงสุ ไก่ทั้งหลายมากมายแม้ที่เขาปล่อยไว้ที่ศาลเทพารักษ์เนี่ยนะ ก็นอนอยู่ ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ไกลจากคนหาฟืน ตัดเทโกอุปริสยิตะกุกุโตปัจจุสกาเลเหทาสยิตะกุกุตัสสะสรีเรวัจจังปาเตติ ปาเตตวานะ เกนะเตสรีเรวัจจังปาติตันติวุตเต มายาอนุปทาเรตวาปาติตันติวัตวาปุณะปาเตสิ ในที่นั่น นะ ไก่ตัวหนึ่ง นะที่นอนอยู่ข้างบน พอเวลาใกล้รุ่งนะก็ปล่อยอุจจาระลงบน ร่างกายของไก่ตัวนอนข้างล่าง เมื่อไก่ตัวนอนข้างล่าง กล่าวว่าใครล่ะมาถ่ายอุจจาระบนร่างกายของเรา ก็กล่าวว่าผมไม่ได้พิจารณาจึงถ่ายลงไป แล้วก็ถ่ายลงไปอีกนะให้ตกไปอีก ตาโตเตอุโภกินเตพลังกินเตพลันติกาลหะมะกังสุ ลำดับนั้นไก่ทั้งสองตัวก็ทำการทะเลาะกันว่าอะไรเป็นกำลังของท่านอะไรเป็นกำลังของท่าน อาตาเหติโมมังมาเรตวาอังคาเรปจิตวามังปักกะมังสังขาเทนโตปาโตวะกหาปนาสัสสังลัพพติติอาหะ ลำดับนั้นไก่ตัวล่างก็กล่าวบอกว่า ใครฆ่าผม ย่างบนถ่านเพลิงเคี้ยวกินเนื้อที่ย่างแล้วนี่ ก็จะได้ทรัพย์พันกหาปณะตั้งแต่เช้าตรู่นั่นเอง อุปาริโมปนะอัมโพตวังเอตเกนะคัจฉสิ มะมะทูละมังสังขาเทนโตหิราชาโหติ ปหิมังสังขาเทนโตปริโสเจเสนาปฏิทานัง อิทธิเจอัคคะมเหสิทธานังละปติ อาทิมังสังปนะคาเทนโตกิหิเจ พันดาคาริกัตถานังบัพชิโตเจ ราชกุลูปะกะภาวังละปติติอาหะ ส่วนไก่ตัวบนก็กล่าวบอกว่าท่านผู้เจริญท่านเนี่ย ขันประมาณเท่านี้ ด้วยว่า บุคคลที่เคี้ยวเคี้ยวกินเนื้อล่ำของเรานี่จะเป็นพระราชา นะก็จะเป็นพระราชา เคี้ยวกินเนื้อภายนอกเรานะถ้าเป็นชายก็จะได้ตำแหน่งเสนาบดี ถ้าเป็นหญิงก็ได้ตำแหน่งอัครมเหสี ส่วนคนที่กินเนื้อติดกระดูกเนี่ย ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็จะได้เป็นภัณฑาคาริกะ นายเสมียนแต่ถ้าเป็นบรรพชิตก็จะได้ เป็นราชกุลุปกะ กาตาหาระโก เตสังวัจนังสุตวา สานิกังอารุยหะปุริมังกุกุตังคเหตวามาเรตวา ราชาภวิสาเมติเคหังคันตวา อิทังกุกุตะมังสังทะสาธุกังสัมปาเตหิติภริยายะอาทาสิ ค้นหาฟืนฟังคำของไก่เหล่านั้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นไป จับไก่ตัวบนมาฆ่า คิดว่าเราจะเป็นพระราชาไปยังเรือน ก็ให้แก่พระราชาก็ให้แก่ภรรยานะว่า เอาไปปรุงให้ดีๆนะเนื้อไก่เนี่ย ซาตถากัตวาพุญญสามีติอุปนาเมสิ นางทำอย่างนั้นแล้วก็น้อมมาว่าสามีจงกิน พัดเดอิมังมังสั่งมหานุภาวัง ตังขาทิตวาหังราชาปวิสามิ ตวังอัคคะมเหสีปวิสสิ ตังพัตตัญจะมันสัญจะอาทายะเอหิ มายังคังคายังนาหาตวาปุญชิตสามาติ คนหาฟืนบอกว่านางผู้เจริญ เนื้อเนี่ยมีอานุภาพมาก เรากินจากเป็นพระราชาเธอกินก็จะเป็นอัครมเหสี เพราะฉะนั้น นะเธอจงเอา ข้าวและเนื้อนี้ไปนะพวกเราไป อาบที่แม่น้ำคงคาแล้วค่อยกินกัน แต่อุโภคันตวาภัตตภาจันนังคังคาติเรทเปตวานาหายิตุงโอตริงสุ สามีภรรยาทั้งสองคนไปแล้วก็ไปวางถาดข้าวเนี่ย นะภาชนะข้าวไว้บนฝั่งแม่น้ำคงคาแล้วลงไปเพื่อจะอาบน้ำตัสมิงกาเนวาเตนะคุปีตังอุตกังภัตตภาชนังอาทยะอะคมาสิในขณะนั้น น้ำถูกลมกระพือพัดนะทำให้เป็นคลื่น พัดพาเอา ภาชนะพัดไป อาเทโกหัตถาจริโยมหามัตโตเหตานะทิยังหัตถิงนะหาเป็นโตตังนาทีโสเตนะวิหมานังทิสวา อุคิปาเปตวาตังสะพังทิสวาตังปิตหาเปตวาภริยะเปเสสิ ครั้งนั้นนายหัตถาจารย์คนหนึ่งเป็นอามาตย์ใหญ่ ให้ช้างอาบน้ำที่แม่น้ำภายใต้ ก็เห็นถาดนั้นลอยถูกกระแสน้ำนะพัดลอยมา ก็ยกขึ้นนะให้ยกขึ้นมา เห็นทุกๆอย่างทั้งปวงแล้วก็ปิดฝาไว้ส่งไปให้ภรรยา โสปิโคกัตตหารโกมุเคปฏิเทนะ วาลิโกทะเกนะ อุทุมาตะอุทโรปาลายิ นายคนหาฟืนแม้นั้นแหละ ถูกน้ำนะท้องบวมอืดนะเพราะน้ำเค็มที่ เข้าไปในท้องนะเข้าไปทางปากก็หนีไป อาเทโกหัตถาจา ริยัสสะกุลุปโกทิปจักขุดาตาปโส อุยาเนวสันโตไมหังอุปทาโกหัตถาจาริธานังนวิชติ กถานุโคสัมปติงปาปุนิสติติทิปจักขุนาอุปทาเรนโตตังการนังยัตตวาปุเรตรัง คันตวาหัตถาจาริยะเคเฮนิสิธิ ครั้งนั้นมีดาบสตาทิพย์ นะที่เป็นกุรุปกะของนายหัตถาจารย์นั้นนะ อาศัยอยู่ในอุทยาน เมื่อใคร่ครวญด้วยทิพยจักษุว่าเราเป็นอุปถาก นายหัตถาจารย์เนี่ย อุปถากของเราเนี่ยไม่ละตำแหน่งคนเลี้ยงช้าง จากบรรลุสมบัติในการไรหนอแลก็เห็นเหตุนั้นก็รีบไปก่อนกว่าไปนั่งอยู่ที่เรือน ของนายหัตถาจารย์ หัตตาจริโยปิกันตวานิสินโนตังพัตตะภาชนังอาราเปตวาตัปปัสสะอาทาสิ แม้นายหัตถาจารย์นั่งมาแล้วนั่งแล้วก็ได้ให้นำเอาภาชนะพัดนั้น มาถวายแก่ดาบส ตาปโซทูลมังสาดีนิเอเกกังโกธาสังกาเรตวา ทูลมังสังหัตถาจาริยสะ ปหิมังสังตัสสะปริยายะทาเปตวาอัติมังสังอัตนาพุญชิตวา ตาตังตะวังอิโตตาติยะทิวเสราชาปวิสสิอปมัตโตโหหีติวัตวาปักกามิ ดาบส ให้แบ่ง เนื้อล่ำเป็นต้นนะนะเป็นส่วนๆนะ แล้วให้ เนื้อล่ำแก่นายหัตถาจารย์เนื้อภายนอกแก่ภรรยาแล้วตนเองก็ฉัน เนื้อติดกระดูก แล้วกล่าวว่า ท่านจักเป็นพระราชาในวันที่สามแต่นี้ไปจงเป็นผู้ไม่ประมาทนะ แล้วก็หลีกไป ตาติเยปนาทิวเสเอโกสามันตราชาคันตวาภาราณสีปริวาเรสิ อาหนึ่งในวันที่สาม สามันตราชาองค์หนึ่งมาล้อมเมืองพาราณสี อาตาราชาทจริยังเวราชเวสังคหเปตวาตวังหัตถิงอภิรุหะ ยุทธชาติวัตวาสยังอัญญาตกะเวเสนะเสนาคังวิจาเรนโต เอเกนะมหาเวเคนะสเรนวิโทตังคนันเยวะมะโต ครั้งนั้นพระราชาก็ให้นายหัตถาจารย์นะถือเอาเพศเป็นพระราชา แล้วกล่าวว่าเราจะขึ้นช้างเธอจงขึ้นช้างรบนะ ส่วนตนเองก็ น่าปลอมแปลงตัวโดยเพศที่ไม่มีใครรู้จักตรวจตรากองทัพ ถูกลูกศรที่ยิงมา ด้วยแรงอันหนึ่งนะแรงใหญ่นะ ตายนะสวรรคตในขณะนั้นนั่นแหละ หัตถาจริโยตัสสะมตะภาวังยัตตวา ปะหูกหาปันเนนีหราเปตวา ทานัตถิกายุทชันตูติเพริจาราเปสิ นายหัตถาจารย์ทราบความที่พระราชาสวรรคตแล้วก็นำเอากหาปณะมากมายออกมานะรับสั่งนะ ให้นำกหาปณะต่างๆมากมายออกมา แล้วให้ตีกลองว่าผู้มีความต้องการด้วยทรัพย์จงรบ พระนิกายโยมุหุตเตเนวะปฏิราชานังชีวิตตกยังปาเปสิพลนิกาย ก็ทำให้ พระราชาฝ่ายตรงข้าม ถึงแก่ ชีวิต โดยครู่เดียวเท่านั้นเอง อามัจจาตโนรัญโยสรีรกิจจังกัตตวา ราชาชีวมาโนวตโนเวสังอิมัสสะอาทาสิ อายะเมวะยุดดังกัตตวารัชชังคันหิ เอตัสเสวะรัชชังทัสสามาติมันเตตวาหัตถาจริยังรัตเทอาภิสิทธิจิตตวา ภาริยันจัสสะอัคคะมเหสิงอากังสุ ชนทั้งหลายนะอามาตย์ทั้งหลาย ก็กระทำสรีรกิจของพระราชาของตนแล้ว ก็ปรึกษากันว่าพระราชาเมื่อยังทรงพระชนอยู่นั่นเองก็ได้ให้เพศของตนแก่ นายหัตถาจารย์นี้ นายหัตถาจารย์นี่แหละกระทำการรบแล้วก็ยึดเอาความเป็นพระราชามาได้ เราจะให้ความเป็นพระราชาแก่นายหัตถาจารย์นี้นั่นเอง นะปรึกษากันแล้วก็อภิเษกนายหัตถาจารย์ไว้ในตำแหน่งความเป็นพระราชา แล้วก็ทำภรรยานั่นแหละของ หัตถาจารย์เป็นอัครมเหสี ตาปโสปิราชคุลุปโกอโหสิ แม้ดาบทก็เป็นราชคุลุปกะดังนี้ หัตถหารกะวัตถุเรื่องราวของกัตถหารกะนะนี่เป็นเรื่องราว ที่นำให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้นะก็ เป็นประโยชน์นะพิจารณาไปแล้วค่อยฟังแล้วพิจารณาแล้วก็จะได้มากล่าวต่อ ก็เอาข้อที่พิจารณานี่แหละมากล่าวต่อให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ ธรรมเทศนาที่ได้แสดงในวันนี้จัดว่าเป็นธรรมทานซึ่งเป็นทานยอดเยี่ยมกว่าทานทั้งปวงอาตมาภาพขอยกถวายเป็นพระราช ยกถวายแด่พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชา บุญกุศลทั้งหมดที่ได้ยกถวายพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์เป็นพุทธบูชาแล้วนั้นเป็นบุญกุศลที่มีผลมากมีอานิสงส์มากขอแบ่งเป็นส่วนกุศลอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่บูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชในหลวงรัชกาลที่เก้า แม่โพธิ์ศพเทวดาประจำธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมบุคคลผู้มีพระคุณทั้งหลาย ญาติทั้งหลาย ในทุกวงตระกูลทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาทั้งหลายที่รักษาตัวเทวดาทั้งหลายที่เสวยยุเทวดาทั้งหลายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง องค์เทพองค์ธรรมดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายด้วยบุญกุศลนี้นั้นขอให้อาตมาภาพเป็นผู้มีสติ อันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาอาตมาภาพและเครือญาติบริวารทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอให้ทุกท่านนะมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง มีความสุขมีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นพึงพลันสำเร็จตามมโนรสทุกประการเถิดเอาไว้พบกันใหม่เจริญพร